สวัสดีครับกระผมไอ้หนุ่มหน้ามนต์ขวัญใจคนจนคำรณว่างหวังศรีมารับหน้าที่สืบหาว่าทำไมข้าวหอมมะลิอินทรีย์ของกลุ่มจังหวัดอุบลราชธานีศรีสะเกษยโสธรและอำนาจเจริญเนี่ย จึงได้ทั้งนุ่มและหอมอย่างนี้ แถมยังมีเครื่องหมาย รับรองการผลิตและจำหน่ายข้าวหอมมะลิที่ได้มาตรฐานอีกด้วย เอ๊ะ มันยังไงกันครับนี่ก็ต้องติดตามแล้วครับวันนี้ผมมาที่จังหวัดศรีสะเกษ
ผมขอเริ่มต้นที่ผาหมออีแดง ตั้งอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติเขาพระวิหาร เขตชายแดนติดกับประเทศกัมพูชา จากผาหมออีแดงสามารถส่องกล้องชมปราสาทเขาพระวิหารได้ครับ และในอำเภอกันทรลักษ์นี้ก็มีโรงสีที่ได้รับการรับรองคือโรงสีตั้งไพบูลย์และโรงสีของสหกรณ์การเกษตรกันทรลักษ์ ส่วนร้านอาหารก็มีร้านแขกยาวแจ่วฮ้อน และครัวพิกุลแก้ว ที่บริการด้วยข้าวหอมมะลิศรีสะเกษครับ จากผาหมออีแดงผมเข้าสู่ตัวเมืองศรีสะเกษ ภายในสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ทุกปีจะมีงานเทศกาลดอกลำดวนบานสืบสานประเพณีสี่เผ่าไทยอันได้แก่ลาว สวย เขมร และย้อ ดอกลำดวนเป็นดอกไม้ประจำจังหวัดนี้ครับ และยังมีการแสดงประกอบแสงสีเสียง ชุดตำนานการสร้างเมืองศรีสะเกษ ในตัวเมืองก็มีร้านอาหารบริการข้าวหอมมะลิให้เลือกมากมายครับ
สามารถพูดได้ว่าข้าวหอมมะลิอินทรีย์ของศรีสะเกษเป็นเบอร์หนึ่งที่ส่งขาย ไปยังยุโรปอเมริกาต่างๆทั้งหลายเนี่ยเพราะฉะนั้นแล้วก็ได้รับมาตรฐานของทางยุโรปทั้งหมดเนี่ยนะครับตรงนี้แล้วก็มีการมาดูแปลงต่างๆเนี่ยได้รับการยอมรับ
ผมออกจากตัวเมืองไปสู่อำเภออุทุมพรพิสัย ชมปราสาทศรีพฤกเทศวน ตั้งอยู่บริเวณวัดสระกำแพงใหญ่มีอายุราว หนึ่งพันสามร้อย ปี ยังปรากฏปราสาทสี่หลังและวิหารสองหลัง ในสภาพสมบูรณ์ดีครับ ผมเดินทางต่อมาที่อำเภอห้วยทับทัน ที่นี่ขึ้นชื่อคือไก่ย่างไม้มะดัน ด้วยเนื้อไก่สายพันธุ์พื้นเมืองกับไม้มะดันที่มีรสเปรี้ยวทำให้ได้รสชาติที่แสนอร่อย เช่นร้านไก่ย่างในเฮงดี มีให้บริการข้าวหอมมะลิด้วย ส่วนโรงสีที่ได้รับการรับรองเช่น โรงสีข้าวโตมี และโรงสีข้าวโตเต็ม ตอนนี้ผมอยู่ที่อำเภอราศีสไลยครับ มีโรงสีสหกรณ์การเกษตรเพื่อการตลาดลูกค้าธกสศรีสะเกษจำกัด ที่ได้มาตรฐาน และมาพบกับกลุ่มวิสาหกิจชุมชน ศูนย์ข้าวชุมชนบ้านอุ่มแสง ที่ปลูกข้าวหอมมะลิอินทรีย์ ได้รับทั้งมาตรฐานเกษตรอินทรีย์ จากสมาพันธ์เกษตรอินทรีย์นานาชาติ หรือไอฟม เคยชนะเลิศการประกวดข้าวหอมมะลิระดับประเทศ ของกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์
ในการทำเกษตรอินทรีย์เนี่ยมันช่วยให้เกษตรกรเรา ลดความเสี่ยงที่เราจะได้รับสารเคมีปนเปื้อนเข้าไปในร่างกาย และก็ส่งผลต่อผู้บริโภคที่เขาได้รับข้าวที่เป็นปลูกในกระบวนการอินทรีย์ได้มีประโยชน์ต่อสุขภาพต่อร่างกาย
ศรีสะเกษนะครับสามารถปลูกข้าวหอมมะลิร้อยห้าได้เยี่ยมเลย ต่างชาติรู้จัก คนไทยรู้จักข้าวหอมมะลิร้อยห้าจากเขตทุ่งกุลาร้องไห้ของจังหวัดศรีสะเกษ